สวัสดีค่ะ หมอปุ้มนะคะ แพทย์หญิงสิรนาถสุขภาพดีคุณมีได้ค่ะ คลิปนี้นะคะ หมอจะมาพูดถึงอาหารบำรุงดวงตา เพราะว่ามีเพื่อนๆหลายคนบ่นกันเข้ามาว่า หมอคะช่วงนี้ใช้สายตาเยอะมาก อะไรล่ะ ทำงานหน้าคอมพิวเตอร์หน้าแท็บเล็ตประชุมสัมมนาโปรแกรมซูมตลอดลูกก็เรียนออนไลน์ต้องนั่ง control ลูกอยู่หน้าคอม คือใช้สายตาเยอะมาก ตาล้าตาแบบอ่อนเพลีย หมอจะมีอาหาร list มาเลยไหมคะ ที่จะบำรุงดวงตา ได้เลยค่ะ ขอมาจัดไป หมอจะพูดถึง 9 อาหารบำรุงดวงตา แต่นี่เป็นแค่ส่วนเดียวในการดูแลรักษาดวงตานะคะ ดวงตาต้องทำอย่างอื่นร่วมด้วยนะ ไม่ใช่ว่าเอ้ยกินแต่ 9 อย่างที่หมอพูดมานี้แล้วแบบ เฮ้ยไม่พักสายตาเลยนั่งจ้องคอมแบบตาล้าทั้งวัน ต้องมีการพักสายตาบ้าง อะไรล่ะ มีการไม่เครียดจนเกินไปบ้าง ความเครียดมันทำให้หลอดเลือดหดตัวนะคะ ไม่สมควร หรือไม่แบบไม่ออกกำลังกายให้เลือดไหลเวียนไปที่ดวงตาดีเลย หรือแบบไม่ยอมนอนไม่อดหลับอดนอนทำงานทั้งคืน กลางคืนพอไม่ได้นอนเนี่ยเช้ามา หรือนอนน้อยเนี่ยตาแดงกล่ำเลยค่ะ ตาล้าค่ะ คือมีต้องปฏิบัติตัวอีกหลายๆอย่างด้วย ซึ่งหมอเคยทำคลิปไปแล้วเรื่องการดูแลบำรุงรักษาดวงตาว่าทำอะไรอะไรอะไรบ้าง ส่วนเรื่องอาหารนี่ก็เป็นแค่ข้อเดียวนะคะ วันนี้หมอจะมาพูดถึงอาหาร 9 ข้อที่จะบำรุงดวงตา ข้อแรกคือ อาหารที่มีกลุ่มวิตามิน A สูงสูง เบต้าแคโรทีนไง นี่เป็นสารตั้งต้นของในการผลิตวิตามิน A อาหารที่มีเบต้าแคโรทีนเช่นอะไรบ้างคะ ไอ้พวกสารสีเขียวเข้ม สีส้ม สีเหลือง พวกนี้ค่ะมีเบต้าแคโรทีน เราจะเจอกันในพวกแครอท มะม่วง มะละกอ ข้าวโพด ใช่ไหม มะยงชิด อะไรทั้งหลายทั้งแหล่ แม้แต่หน่อไม้ฝรั่ง พวกนี้นะคะ จะมีเบต้าแคโรทีนสูง ก็เป็นสารตั้งต้นของวิตามิน A ซึ่งวิตามิน A เนี่ยช่วยในการมองเห็นทั้งกลางวันและกลางคืนเลยนะ กลางวันก็จะตาสู้แสงต่างๆได้ดี กลางคืนก็จะลดภาวะตาบอดกลางคืน นี่พวกประโยชน์ของพวกกลุ่มเบต้าแคโรทีนและวิตามิน A นะคะ ลดตาฝ้าตาฟาง หามาทานเลยค่ะ ไอ้พวกสีผักสีเขียว เอ้ย สีส้ม สีแดงเข้ม สีเหลือง ฟักทอง แครอท สีเขียวก็มีอะพริคอต อะพริคอตไม่เขียวเนาะ สีเขียวก็มีอะไรนะ แอสพารากัส หน่อไม้ฝรั่ง อะพริคอตก็ช่วยนะ วิตามิน A สูงด้วยนะคะ นี่คือข้อแรก ข้อที่2คือโกจิเบอรี่ หรือเรียกว่าเก๋ากี้ อันนี้ในตำรับยาจีนทุกตำรับเลยค่ะ จะมีโกจิเบอรี่ใส่เข้าไป เพราะว่ามันมีวิตามินเกลือแร่เยอะ มีวิตามินซี วิตามิน B วิตามิน E สังกะสี ลูทีน ซีแซนทีน มีหมดเลยค่ะ งั้นโกจิเบอรี่เนี่ยจะบำรุงกระจกตานะ ป้องกันพวกการเกิดต้อต่างๆ ก็ตาแก้วตาใสเลย หาโกจิเบอรี่มาทาน ของหมอนี่เอาแช่น้ำแล้วไปนั่งกินเล่นนะ โรยในสลัด โรยในโยเกิร์ตได้หมดเลยค่ะ แต่หมอไม่ชอบกินแบบแข็งๆไง จะแช่น้ำให้มันพองก่อน พองก่อนแบบ 10 นาที 20 นาที แล้วเอามาโรย โอ้ นิ่ม อร่อย โกจิเบอรี่ work มาก ข้อที่ 3 ที่ควรจะต้องหามาทานเลยคือผลไม้ตระกูลเบอร์รี่ เบอร์รี่อะไรบ้างคะ ราสเบอร์รี่ บิลเบอร์รี่ บลูเบอร์รี่ เบอร์รี่ทั้งหมดนะ สตรอเบอรี่ อาหารไทยก็มีนะ ลูกหม่อน หม่อนเนี่ยก็เป็นของไทยนะ มันเบอรี่ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ พวกนี้จะมีสารแอนโทไซยานินที่สารสีม่วงเข้มๆ พวกนั้นนะคะ แล้วพวกในเบอร์รี่ไม่ใช่มีแค่แอนโทไซยานินนะ มีสังกะสี มีวิตามิน A มีซีลีเนียม มีอะไรอีกเยอะค่ะ หาพวกนี้มาทานเลย แต่แอนโทไซยานินนี่มันเป็นสารที่สำคัญมาก ไอ้ที่เข้มๆม่วงๆเข้มๆเนี่ย มันจะทำให้บำรุงจอประสาทตา แล้วก็สร้างเส้นเลือดฝอยเข้าไปในดวงตาเพิ่มขึ้นนะ ช่วยหามากินเลยค่ะ ไอ้พวกม่วงๆทั้งหลายเนี่ย ลดความล้าของดวงตา ป้องกันแสง UV พอแบบที่จะมาทำลายดวงตา แล้วก็แสงสีฟ้าจากหน้าจอคอมต่างๆ หามาทาน นี่คือข้อที่3 ข้อที่ 4 คือพืชผักใบเขียว ไอ้เขียวๆทั้งหลายเนี่ยค่ะ พืชผักใบเขียวนี่มีอะไรบ้างล่ะ ผักบุ้งตำลึงคะน้า ผักเคล ผักขม ใช่ไหม แม้แต่ผักตระกูลครูซิเฟรัส กะหล่ำ บรอกโคลี อะไรพวกนี้ค่ะ พวกนี้คือมีสาร วิตามิน B วิตามิน C ลูทีน ซีแซนทีน อะไรเยอะมาก ซึ่งลูทีน ซีแซนทีนเนี่ยอยู่ในผักใบเขียวเนี่ยนะคะ มันจะปกป้องจอประสาทตา คือต้านอนุมูลอิสระที่จะมาทำลายจอประสาทตา จะลดความเสื่อมได้ดีมากๆเลยนะ แล้วก็ลดแสงที่จะมาทำลายอ่ะ คือป้องกันอนุมูลอิสระว่าง่ายๆ ที่จะมาทำลายที่ตา จะแสง UV จะแสงสีฟ้าช่วยหมดเลยค่ะ แล้วในการทานผักมันได้ทั้งวิตามิน B วิตามิน B ช่วยเรื่องต้อ ลดการเกิดต้อ วิตามิน C กระตุ้นอะไร กระตุ้นระบบคอลลาเจนในดวงตานะคะ ลดตาฝ้าตาฟางนี่วิตามิน C ช่วยมาก งั้นทานผักเลยค่ะ ผักทั้งหมดมันมีรวมไปหมดเลย มีทั้งลูทีน ซีแซนทีน วิตามิน B วิตามิน C ผักใบเขียว นี่คือข้อ 4 ข้อที่ 5 คือไข่ ไข่ก็มีประโยชน์นะ โดยเฉพาะในไข่แดงเนี่ยมีลูทีน ซีแซนทีนนะ ทานไปเลย ก็ช่วยปกป้องจอประสาทตา แต่คือทุกอย่างก็ทางสายกลางค่ะ ไข่มันก็จะมีตัวคอเลสเตอรอลเยอะขึ้น มีสาร โปรตีนตัวนั้นตัวนี้สูง เราก็อาจจะ ทานเฉพาะ อาทิตย์ละ 2-3 ฟอง อะไรประมาณนี้นะคะ ต่อไปข้อที่ 6 คืออะโวคาโด อะโวคาโดนี่เป็น ผลไม้ เป็นผักผลไม้ ผลไม้เนาะ ที่ มีประโยชน์มาก คือมีอะไรล่ะ มีวิตามิน B วิตามิน C วิตามิน E และโอเมก้า 3 อยู่ในอะโวคาโดนะคะ วิตามิน B เมื่อกี้หมอพูดแล้ว ลดพวกต้อกระจกใช่ไหม ลดพวกต้อต่างๆ วิตามิน C กับลดตาฝ้าตาฟางกระตุ้นคอลลาเจน แถมในโอเมก้า 3 ในอะโวคาโดเนี่ยค่ะ จะช่วยเรื่องเพิ่มน้ำหล่อเลี้ยงดวงตา ลดตาแห้ง ลดการอักเสบในดวงตา อะโวคาโดนี่เป็นผลไม้ที่ดีมาก หามาทานบำรุงดวงตาเลยค่ะ แต่มันก็แคลอรี่ค่อนข้างสูงนะ ก็อาจจะวันละครึ่งลูกประมาณนั้นนะคะ ต่อไปข้อที่ 7 คือแอลมอนด์ แอลมอนด์ก็เป็นถั่วเปลือกแข็งที่มีวิตามิน E สูง วิตามิน E ก็เหมาะกับการอะไร บำรุงจอประสาทตาเลนตา เพิ่มน้ำหล่อเลี้ยงในดวงตาทานแอลมอนด์เลยค่ะ แต่ถั่วเปลือกแข็งก็ขอให้1ฝ่ามือต่อวัน ประมาณ1ฝ่ามือต่อวันนะคะ ต่อไปข้อที่ 8 คือมะเขือเทศหามาทานเลยมีไลโคปีนสูง ไลโคปีนสูงในมะเขือเทศก็คือเอามาทำให้มันสุกซะเอาไปเวฟเอาไปนึ่งไปทำอะไรให้มันสุกแล้วทานเลยค่ะไลโคปีนเนี่ยจะเพิ่มการไหลเวียนของเลือดเอาเลือดเข้าไปเลี้ยงในดวงตาได้เพิ่มขึ้นลด singlet ออกซิเจนที่จะมาทำลายดวงตานะคะหาไลโคปีนจากมะเขือเทศมาทาน ข้อที่ 9 ก็คืออาหารที่มีกลุ่มโอเมก้า 3 เยอะๆอะไรบ้างล่ะ flaxseed chia seed วอลนัทงาขี้ม้อนหรือปลาทะเลปลาแซลมอนปลาแมคเคอเรลน้ำมันปลาอะไรก็ได้ค่ะที่เป็นโอเมก้า 3 เพราะโอเมก้า 3 จะลดการอักเสบของดวงตา เพิ่มน้ำหล่อเลี้ยงตาตาไม่แห้ง มันเป็นกรดไขมันที่ดีไง ซึ่งโอเมก้า 3 มันจะมี EPA DHA DHA เนี่ยนะเป็นสารที่อยู่ใน retina เนี่ยแบบสูงมากๆ retina คือจอประสาทตาได้สูงมากๆช่วยซ่อมแซมเซลล์ดวงตานี่คือ 9 ข้อที่หมอหามาให้ว่าเพื่อนถามว่าเอ้ยจะกินอะไรบำรุงดวงตาดีละหมอทานเลยค่ะ 1 อาหารกลุ่มวิตามิน A อันที่ 2 โกจิเบอรี่อันที่ 3 ผลไม้ตระกูลเบอร์รี่อันที่ 4 พืชผักใบเขียวอันที่ 5 ไข่ อันที่ 6 อะโวคาโด ชนิดที่ 7 แอลมอนด์ชนิดที่ 8 มะเขือเทศชนิดที่ 9 คือกลุ่มโอเมก้า 3 flaxseed chia seed น้ำมันปลาได้หมดนะคะแต่บางคนก็บอกว่าเฮ้ยหมอมัน ดูเยอะหลากหลายจังเลยหากินไม่หมดทุกวันไม่ครบ ก็ผลิตภัณฑ์ลูทีนพัทที่หมอทำก็รวมพวกนี้ไว้เยอะมากๆรวม สารอาหารต่างๆที่มันจำเป็นจากธรรมชาติถึง 8 ชนิดนะคะถ้าใครมีปัญหาดวงตาแนะนำเลยค่ะว่าทานลูทีนพัทนี่จะ work เพราะว่ามันมีอะไรบ้างล่ะในลูทีนพัทหมอใส่ลูทีนซีแซนทีนซึ่งเป็นปริมาณที่พอเหมาะกับความต้องการของร่างกายในแต่ละวันไม่ใช่แบบว่าเฮ้ยกินแค่นี้แล้วยังต้องไปหาอย่างอื่นไม่จำเป็นเลยนะคือกินลูทีนซีแซนทีนของหมอสกัดจากดอกดาวเรืองนะเป็นธรรมชาติ แล้วก็เบต้าแคโรทีนก็สกัดจากแครอทไลโคปีนก็มะเขือเทศมะเขือเทศที่มีไลโคปีนสูงๆเมื่อกี้ที่หมอบอกอ่ะโกจิเบอรี่ก็มีหมอก็ใส่โกจิเบอรี่นะคะมีแอนโทไซยานินแอนโทไซยานินนี่บอกแล้วช่วยในหลายๆเรื่องของเรื่องการบำรุงดวงตาป้องกันจอประสาทตาเสื่อมนะคะแล้วก็วิตามินซีวิตามินซีเราไม่ใช้เป็นแบบสารเคมี ascorbic acid ไม่เอานะเราเอาจากธรรมชาติค่ะคือเป็นพวกกลุ่มไบโอฟลาโวนอยด์งั้นก็คือที่หมอทำมาเนี่ยคือลูทีนพลัสเนี่ยคือทานวันละเม็ดพอเลยในเรื่องดวงตานะถ้าจะเกิดเรื่องภูมิคุ้มกันก็อีกเรื่องนึงนะอันนี้คือเรื่องดวงตาว่าสารเท่านี้เท่านี้เท่านี้ปริมาณเท่านี้ต่อวันเนี่ยพอกับดวงตาของคุณเนี่ยตาล้าตาผ้าตาแห้งน้ำหล่อลื่นตาไม่มีจอป้องกันจอประสาทตาเสื่อมอะไรทั้งหลายก็คือทานอันนี้เพราะมันมีสารต้านอนุมูลอิสระที่เหมาะกับดวงตาแล้วก็ไม่มีสารเคมีปลอดภัยนะคะก็สนใจก็ทักแอดมินมานะคะแต่ถ้าทุกคนบอกว่าอยากแบบ ขี้เกียจมานั่งกินลูทีนพัทก็กินที่หมอพูดไปเลย9ชนิดเมื่อกี้หาตามนั้นแล้วก็ทำข้ออื่นๆด้วยพักสายตานอนให้พอทำหลายปัจจัยออกกำลังกายให้เลือดไปเลี้ยงเยอะขึ้น ไม่เครียดนอนหลับซะถึงเวลานอนมีการซ่อมแซมเซลล์ดวงตานะคะแล้วก็จะกินลูทีนพัทเสริมด้วยก็ได้เพราะหมอก็ทานอยู่นะคะโอเคค่ะติดตามกันได้นะคะ ทางหมอปุ้ม แพทย์หญิงสิรนาถ สุขภาพดีคุณมีได้ สวัสดีค่ะ